16 ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นาวาคะเมยะ นัปปะทิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทธา มะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญา มะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตัปปิง อะโหตัน รัตตะ มะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 17 อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชราอะนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิอะนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมหิ มรณัง อะนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัมเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานา วาโว วินาวาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ 18 พรหมวิหารภาวนา Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā.
อัตถิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ อิตถิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากะเรหิ โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากะเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากะเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทสหากะเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัจจหากะเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัจจหากะเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเม หิ สัตตาหากะเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอนริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพวินีปติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากะเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมธิหิ ทสหกาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌาอนิฆาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิ Nāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. วาบ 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 37 โอ้โห Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjate vā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjate vā anupaghātena, santāpaṃ vajjate vā asantāpena, pariyādānaṃ vajjate vā apariyādānena, vihesaṃ vajjate vā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, dukkhitatto hontu mā dukkhitattāti. Imehi Sattahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. 19 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามี การลงทุนการเก็งกำไรด้วยเถิด ขอมีความสุขในร้าน การลงทุนขอสกายมีความรัก ขอเจอคนที่รักรักกัน